จังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่ 8,840 ตารางกิโลเมตร หรือ 5.5 ล้านไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น 22 อำเภอ 206 ตำบล 2,633 หมู่บ้าน มีประชากร 1.452 ล้านคน จังหวัดบริหารจัดการพื้นที่แบบประชารัฐ ผนึกกำลังทุกภาคีเครือข่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข ร่วมติดตาม ยึดหลักธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ด้วยการตกผลึกแห่งปัญหาและการพัฒนา ประกาศเป็น 1+10 วาระการพัฒนาจังหวัด ขับเคลื่อนบนเส้นทางการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ ดินแดนเกษตรปลอดภัย การค้าและการท่องเที่ยวครบวงจร มีผลการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล และภารกิจของกระทรวงมหาดไทย ดังนี้ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พื้นที่เป้าหมาย 206 หมู่บ้าน ชุมชน ดำเนินการตามเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืนทั้ง 7 ด้าน และเกณฑ์ชี้วัด 5 มิติ 56 ตัวชี้วัด ดำเนินกิจกรรมแล้ว 4,603 กิจกรรม อาทิ สร้างซ่อมบ้านเฮือนดีๆ ศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน จำนวน 74 หลัง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน คัดแยกขยะตามหลัก 3RS ทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน กิจกรรมศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ทำความดีวิถีพอเพียง มอบถุงบุญแก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส เป็นต้น โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ดำเนินการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคี และทีมผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับอำเภอ ขับเคลื่อนโปรเจกต์บรีฟด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการท่องเที่ยว และด้านอื่นๆ รวม 5,965 กิจกรรม อาทิ การสร้างซ่อมบ้าน การปลูกผักสวนครัว การจัดการขยะ ถังขยะเปียกลดโลกร้อน การแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาสภาพแวดล้อม เป็นต้น การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เน้นการส่งเสริมป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน รูปแบบเขินโมเดล To be number one บำบัดรักษาฟื้นฟู และการปราบปรามทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดทุกระดับ ตามยุทธการ 238 พิทักษ์นครลำดวน ได้รับรางวัลองค์กรที่มีผลงานดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี 2566 จากสำนักงาน ปปส. และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดครบตามเป้าหมาย 2,000 คน โดยปี 2566 มีผลการจับกุมแล้ว 2,803 คดี ผู้ต้องหา 2,927 ราย ของกลางยาบ้า 1,059,564 เม็ด ยาไอซ์ 34.24 กรัม กัญชา 1,700 กรัม ส่งผลให้หมู่บ้านชุมชนที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงลดลง 78 หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ 52.34 การพัฒนาระบบรองรับการพิสูจน์และยืนยันตัวเองทางดิจิทัล ได้ประชาสัมพันธ์เชิงรุกสร้างการรับรู้แอปพลิเคชันไทยดี ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ทุกที่ทุกเวลา ปัจจุบันมีผู้ลงทะเบียนแล้ว 140,352 คน คิดเป็นร้อยละ 10.54 เป็นอันดับที่ 31 ของประเทศ การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผู้นำต้องทำก่อน ปลูกผักสวนครัวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และบ้านพักนายอำเภอ เป็นต้นแบบการน้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติ รณรงค์ปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย 10 ชนิด ขยายผลเพิ่มเติมเป็น 30 ชนิดในพื้นที่ทุกครัวเรือนตามมาตรฐานไทย QM 100% จำนวน 295,628 ครัวเรือน กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักตามถนนภายในหมู่บ้าน และพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 3,358 แห่ง การขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ได้รณรงค์ให้ทุกภาคส่วนสวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคาร พฤหัสบดี วันศุกร์ ทำให้ผู้ผลิตผู้ทอผ้าเบญจสี ผ้าแบรนด์ศรีสะเกษเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี ตั้งเป้าหมายยอดจำหน่ายปี 2566 1,500 ล้านบาท ผลการจำหน่ายปัจจุบัน 1,373 ล้านบาท ได้ฝึกอบรมพัฒนาทักษะการมัดหมี่ ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ให้กลุ่มทอผ้าและผู้สนใจ 98 ราย โดยเชิญอาจารย์ทัศนียานินฤทธิ์เป็นวิทยากร ส่งผลให้มีผู้สมัครเข้าร่วมการประกวดลายผ้าพระราชทานจำนวน 121 ผืน ประเภทผ้า 114 ผืน และงานหัตถกรรม 7 ชิ้น โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการดำเนินคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ได้บูรณาการความร่วมมือส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนผ่านโครงการคู่บุญโคกหนองนา 1 ครัวเรือนต้นแบบดูแล 2 ครัวเรือนยากจนจำนวน 139 คู่ โครงการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนา โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนกลุ่มเบาบาง โดยศูนย์เรียนรู้และเครือข่ายครูพาธรรม จัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัจจุบันมีพื้นที่ดำเนินการ 1,809 แปลง การขับเคลื่อนนโยบายการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนำทีมรับผิดชอบ 5 มิติ ภายใต้แนวคิดฮักแพงแบ่งปัน สุขเสมอกันที่ศรีสะเกษปี 2566 มีครัวเรือน TPMAP 1,529 ครัวเรือน 5,075 คน 1,765 ปัญหา บันทึกผลการให้ความช่วยเหลือ 100% ติดตามให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง 978 ปัญหา คิดเป็น 59.89% ดำเนินกิจกรรมแล้ว 21 กิจกรรม อาทิ สร้าง ซ่อมบ้าน เฮือนดีๆศรีสะเกษไม่ทิ้งกัน จำนวน 392 หลัง มูลค่ากว่า 39 ล้านบาท ซ่อมแซมบ้านพอช 17 หลัง กองทุนลดความเหลื่อมล้ำ 23 กองทุน นุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง ส่งเสริมอาชีพ มอบเมล็ดพันธุ์ผัก มอบชุดลูกเสือเนตรนารี โคกหนองนาคู่บุญ การบริหารจัดการขยะดำเนินการตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด และนโยบายรัฐบาลมุ่งเน้นการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง รวมถึงการจัดการระบบบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูล ปัจจุบันมีระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลแล้ว 17 แห่ง ในปี 2566 มีเป้าหมายให้ครบทุกอำเภอ ผลการคัดเลือกจังหวัดสะอาดปี 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในปี 2566 ผ่านการคัดเลือกในรอบสุดท้าย 1 ใน 4 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการตรวจประเมินในพื้นที่แล้ว โครงการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน จังหวัดเป็น1 ใน 8 จังหวัดที่จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ครบทุกครัวเรือน ในปี 2565 รณรงค์สร้างการรับรู้แก่ประชาชน โดยใช้กลไกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก โดยผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ส่วนราชการ หน่วยงาน และภาคีเครือข่าย ได้ลงพื้นที่ติดตามอย่างต่อเนื่อง และรับการทวนสอบจากผู้ประเมินภายนอกแล้ว เมื่อวันที่ 3-4 กรกฎาคม 2566 การบริหารจัดการน้ำช่วงฝนทิ้งช่วง และเตรียมรับสถานการณ์ฝนตกหนัก เป็นจังหวัดนำร่องจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอย่างเป็นระบบดำเนินการตามแนวทางบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกำหนดจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระดับจังหวัดอำเภอและศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่นเพื่อเป็นศูนย์ควบคุมสั่งการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ได้ตั้งชุดอาสาสมัครเฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดผ่านการอบรมการใช้เครื่องจักรกลสาธารณภัยเพื่อช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมงโดยแจ้งเหตุผ่านสายด่วนและแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งได้เชื่อมโยงข้อมูลการวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์จากศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัด การจัดทำผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำหมู่บ้านชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ได้จัดทำผังน้ำหมู่บ้านชุมชน โดยศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแล้ว ตั้งแต่ปี 2565 และนำมาเข้ากับผังภูมิสังคม ผ่านกระบวนการตามขั้นตอน และได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการระดับจังหวัดจำนวน 5,542 โครงการ โดยมอบหมายหน่วยงานรับผิดชอบโครงการที่ต้องใช้งบประมาณ ส่วนโครงการที่ไม่ใช้งบประมาณ ได้จัดกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชคลองอีสานเขียว อำเภออุทุมพรพิสัย และกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำลำห้วยปูน อำเภอเมืองศรีสะเกษ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีเป้าหมายดำเนินโครงการนำร่องอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งโครงการ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โครงการสร้างความสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านกระบวนการพัฒนาวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธใน 8 ด้าน ได้แก่ ด้านศีลธรรมและวัฒนธรรม สุขภาพอนามัย สัมมาชีพ สันติสุข ศึกษาสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์ กตัญญูกตเวทิตาธรรม และสามัคคีธรรม โดยความร่วมมือของคณะสงฆ์ ภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันมีหมู่บ้านต้นแบบจำนวน 264 หมู่บ้าน มีผู้เข้าร่วมโครงการ 1,235,017 คน คิดเป็นร้อยละ 85 จากประชากรทั้งหมด อยู่ลำดับที่ 6 ของประเทศ โดยมีบ้านตะเคียนหมู่ที่ 2 ตำบลศรีแก้ว อำเภอศรีรัตนะ เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านศีลห้าต้นแบบระดับภาคประจำปี 2566 นอกจากนี้ จังหวัดยังมุ่งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สู่เป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี เมืองน่าอยู่ พหุวัฒนธรรม เกษตรกรรมปลอดภัยก้าวหน้า กีฬาและการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ วิถีชีวิตสงบสุข เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บูรณาการประสานการขับเคลื่อน และสร้างกลไกการทำงานร่วมกับเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคี น้อมนำหลักการทรงงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการปฏิบัติราชการ ขยายผลในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ครอบคลุมในทุกมิติ มีรายได้เพิ่ม หลุดพ้นจากความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ มั่นคง และยั่งยืน สมดังคำว่า อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ และสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษ
อะไรอะไรก็ดี ที่ศรีสะเกษ